คือตอนนี้บิวอะได้ทำการซื้อที่ดินตรงสามร้อยยอดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน บิวอยากมีบ้านสวนค่ะบ้านต่างจังหวัดเอออยากมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆมีคลื่นแล้วก็บ้านสวยๆแบบเหมือนไมอามี่ก็อยากมีบ้านสวนมากชอบอะไรเขียวๆเขาบอกว่าเวลาที่เราเครียดนะเราทำงานหนักๆอะอยากผ่อนคลายให้เรามองอะไรเขียวๆเป็นเมืองที่ชิลมากจนบิวอยากจะซื้อบ้านสวนที่นี่เลยไม่ขออะไรมากได้แผนแล้วจะซื้อที่ดินแล้วปลูกบ้านอันนี้คือความฝันนะ วันนี้เราได้ฤกษ์งามยามดีนะคะทุกคนแล้วเราก็คิดแผนออกแล้วนะคะว่าเราจะเซอร์ไพรส์คนที่บ้านยังไงในสถานการณ์แบบนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้นะคะเราได้ฤกษ์งามยามดีวิพูดได้แล้วคือตอนนี้บิวอะได้ทำการซื้อที่ดินตรงสามร้อยยอดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบิวบอกเหตุผลก่อนนะทุกคนว่าทำไมบิวถึงต้องเซอร์ไพรส์ในตอนนี้นะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาใช่ป่ะแล้วบิวจำได้ว่าวันที่สิบสองสิงหาเป็นวันที่บิวอะจองบ้านหลังนี้เออกับเหตุผลที่สองคือบิวอยากเริ่มสร้างบ้านที่นู่นแล้วที่ดินที่บิวไปซื้อมาราคาถูกทุกคนแล้วก็ถูกเพราะว่ายังไม่ถมดินอะมันยังไม่ได้ถมหน้าดินแล้วคือบิวต้องการจะถมดินค่าถมดินอะเป็นล้านเพราะบิวมีเนื้อที่ประมาณแบบสี่ไร่กว่าอะไรเงี้ยแล้วการที่เราจะถมดินอะมันไม่ได้ถมเราสร้างบ้านได้เลยเนอะปะมันต้องถมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีให้ดินแบบยุบตัวเซ็ตตัวอะไรอย่างเงี้ยบิวก็เลยแบบ แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้าหนึ่งปีเราเสียไปโดยที่เราอยู่อย่างเงี้ยมันก็แบบจะไม่ได้สร้างบ้านสักทีบิวก็เลยคิดสิ่งที่ปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้สุดก็คือเดี๋ยวบิวอ่ะจะเช่ารถบ้านนะทุกคนซึ่งการเช่ารถบ้านอ่ะเป็นสิ่งที่ดีเพราะหนึ่งนะมันมีห้องน้ำในตัวทุกคนแล้วก็กินอยู่บนรถได้เสร็จสรรพไม่ต้องห่วงทุกคนก็คือเราแบบใช้ชีวิตอยู่บนนั้นได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็อย่างที่สองคืออันนี้ต้องแอบ
หาบิวอ่ะ
หาบิวอ่ะหาบิวอ่ะหาบิวอ่ะอ่ะหาคลิปเหรอ
เฮียมานี่เฮียมานี่เฮียมานี่
หาบิวอ่ะ หาบิว
คิดแผนเลยออกแล้ว
อ่ะถ้าเกิดจะหาบิวนะนั่นฉันนี่ฉันนี่
อ่ะ
เฮียมานี่คน
หาบิวกินข้าว
บีบี
หาบิวอ่ะ
เฮ้ยเฮียมาพอดีเลยคิดแผนเลยออกแล้วเฮียมานี่
เออกดหยุดอัดแล้วมา
อะไร
ครั้งนี้เนี่ยเราจะเซอร์ไพรส์แม่ไงเพราะว่าตอนเนี้ยเราอยู่บ้านกันเฉาเลยค่ะ
ด้วยการปลูกกระชายในบ้านเพราะแม่บ้ากระชายมากตอนนี้ <laughs> คืออะไรก็กระชายอ่ะ
ไม่ไม่ดูจะพา
ปลูกทุ่งกระชาย
เออปลูกทุ่งขิง
ไม่ ฟังดีๆนะฟังดีเขาคิดแผนออกแล้ว
ทาปากก่อนไหมเราอ่ะ
ไม่ตื่นเต้นที่คิดแล้วอัดเลย
อ่ะ
บิวจะเช่ารถบ้านพาแม่เที่ยวหนึ่งวัน
รถบ้านเหรอ
เออไม่ต้องลงจากรถเลยห้องน้ำมีในตัวมีครัวพร้อม
แต่เราเตรียมเสบียงให้พร้อมเฮ้ยอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเจอใครไง
อย่างนี้แต่แต่ออกนอกไอ
ใช่
แต่ว่าเราเราเรา
ออกนอกประเทศได้ปะไอออกนอก
สแกนได้เราสามารถสแกนบิวสอบถามมาแล้ว
แกนว่าเราผ่านจังหวัดแล้วเราก็ใช้ชีวิตแค่อยู่บนรถ
ข้ามจังหวัด ใช่เราไม่ลงไปไหนเลย
เราไม่ต้องลงไปเจอใคร
คือสามารถย่างอะไรกันในรถได้เลยเฮ้ย
ใช่ ก็คือเราเรา
เราเราชาบูไปต้มไง
เฮ้ยชาบูเนื้อ
เออ
เฮียก็อัดคลิปได้
เฮ้ย
เนี่ยดีไหม
เออเช้าแล้วขับไปไหนดี
แล้วรู้ป่ะรถบ้านเช่าวันละหมื่นสอง
ไปไหนนะ ก็แพงอยู่ มันเป็นรถที่เอาบ้านหลังนี้ไปได้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่หมายถึงว่า
ไม่ไม่ใช่เอา
บ้าน
ไม่ใช่
บ้าน
ลงไปยกไปในรถ
ไม่ใช่เป็นรถบ้านแบบเดี๋ยวบิว
อ่าเข้าใจ
รถที่มีทุกอย่าง
ขึ้นรูปให้ดู
เข้าใจเคยเห็นอยู่
มีเตียงมีห้องน้ำอยู่ได้เจ็ดแปดคน
โดยไม่ลงไปไหนเลย
ใช่แล้วก็เซอร์ไพรส์แม่ใครอยากมีของขวัญอะไรให้แม่ก็เซอร์ไพรส์เฮียบัสเตรียม
แล้วเดี๋ยวผมกับเฮียผัดกันขับ
อ่าใช่
เฮียบัสเตรียมของขวัญไปให้แม่
อ่าโอเค
ห้ามหลุดเลยนะอีกสิบวันห้ามหลุดเลยนะ
โอเคโอเคได้โอเค
โอเคทุกคนตามนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถ่ายไอโบด้วยเลโบขึ้นมา
ได้อยู่เหรอ
มีจะบอกอ๋อ เดี๋ยวนี้เดือนอะไรเดี๋ยวนี้เดือนอะไร
เดือนนี้เดือนอะไร สิงหา เขาก็สิงหา ทำไม
มีใครจะมีอะไรของขวัญให้แม่ไหม
ยังนะช่วงนี้ไม่มีงาน
มีมีแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ
บอกเฮียไปแล้วแต่ยังไม่ได้บอกสองคนนี้บอกเฮียไปแล้วบิวมีแผนจะเซอร์ไพรส์แม่อีกสิบวัน
ว่า สวยเลย
เราอะไม่ได้ออกไปไหนกันเลยใช่ปะ
เออ
บิวจะเช่ารถบ้านพาแม่เที่ยวหนึ่งวัน
สปอนเซอร์หรืออะไร
มีเตรียม สปอนเซอร์เราเนี่ยแหละแค่เดี๋ยวได้ออกเอง
โอเค
วันละอ๋อ
ช่วงนี้บ้านก็ต้องผ่อน งานก็ไม่มี
ไม่วันนี้กำลังจะซื้อทีวี
ไม่ ไม่เพราะว่าใครมีของขวัญอะไรอะเซอร์ไพรส์บนรถบ้านเลยนะ
ไม่มีนะ
ทำเป็นเนียนๆอะทำเป็นแบบว่าอุ้ยต้องมาถ่ายเช้านี้อะไรเงี้ยแบบไม่ได้จะเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าเนี่ยมาก็ได้มาเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย
อ่าเฮียก็ถ่ายทำ
เออ
ของกินของเฮียไป
อ่ะเดี๋ยวแยกหน้าที่ให้นะสามคนนี้เตรียมอุปกรณ์เครื่องครัวแล้วก็กับข้าวพี่บุ๊กไปเตรียมขนมอาหารแห้งน้ำเอาให้ครบเอาแบบไม่ต้องลงจากรถ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวธนินดูแลเรื่องเครื่องดื่มเอง
แต่ละวันฟังนะ ทุกคนอีกสิบเอ็ดวันเจอกัน
อีกสิบเอ็ดวันเจอกัน
มาต่อกันทุกคน ตื่นเต้นว่ะ นี่มาดูมีความรอบคอบของเรานะคะเราดูกล้องวงจรปิดไปด้วยว่าแบบมีใครอยู่หน้าห้องเราหรือเปล่าตอนนี้นะคะทุกคนแผนการเราก็คือ ดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วทุกคนก็คือให้ความร่วมมือมากเลยนะแต่แกแบบตายใจทุกคนเลยไม่มีใครแบบหืออือหรือก็สงสัยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทุกคนคิดว่าจะเซอร์ไพรส์แม่แล้วทุกคนก็จะไปโฟกัสอยู่ที่การเซอร์ไพรส์แม่ไม่ได้มาโฟกัสที่บิวจะเซอร์ไพรส์อะไรนี่แหละ คือแผนก็คือเราจะเดินทางโดยรถบ้านแล้วก็ออกตอนตีสี่แต่บิวจะไปจอดตรงที่ดินบิวก่อนตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็แบบบิวจะบอกทุกคนเฮ้ยทุกคนลงมาถ่ายรูปกันนี่แกล้งนี้อันนี้คือแผนนะ นี่แหละคือแผนของเราทุกคนอย่าอย่าหลุด
ใกล้แล้วอ่ะ
อย่าหลุดเลยนะสิบวัน
ไม่เราปิดมาเป็นเดือนเดือนแล้วอะก็คือ ทุกคนจะเซอร์ไพรส์หมดเลยนะไม่ใช่แค่มานะ
ใช่ ใช่ทุกคนเลย
เฮียโบพี่บุ๊กทุกคนที่ไปอะเพราะว่าเราซ้อนแผนไง
จะแบบ ให้แผนซ้อนแผนอีกทีหนึ่งทุกคนให้ทุกคนติดตามให้ดีว่าเราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือไม่รอติดตามอีกเก้าวัน
เออ ใช่
วันแม่อยากได้อะไร
ไม่บอก เอ้าอะไรวะ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
โอเค
โอเคจบ
จบจบโบจบ
ตังอย่างเดียว
โอเคตัง
ยายแกบอกโบแกบอกว่าวันแม่ไม่ต้องซื้ออะไรมาให้นะมาเอาตังอย่างเดียวครบอยู่แล้ว
โอเคเอาตัง
มาจะเอาตังมาไว้จ่ายของ
อ่ะไม่เอาทองนะเอาตังโอเค
ก็อยากเอาไปซื้อยา ฮะ
แต่บิวคิดอยู่แล้วว่าซื้อทอง
เอาทองเอาเอา
ไม่เอา
เอา อันนี้อันนี้ สองเส้นเลย
อีกแปดวันเหตุการณ์ตอนนี้นะคะทุกคนโบกำลังจะเลือกมือถือให้แม่นะออนไลน์ซื้อออนไลน์แล้วตอนนี้ล่าสุดสรุปปีนี้ก็คือโบซื้อทองให้แม่หนึ่งบาทแล้วก็ซื้อมือถือ
อืม ซื้อเลย
มึงแม่งเติบโตแล้วว่ะ หุยโบใจป่ามากเลยอะโบจะโบจะเจริญนะ
โบรู้สึกว่า ไม่ใช่โบไม่ได้ทำเพราะโบเจริญนะโบทำแค่อยากให้แกได้ใช้ตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่แค่แช่งหมายถึงแบบว่าชีวิตหนึ่งอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวกูขอเพจมึงก่อน
มันไม่ได้แช่งคือโบอะโบก็เหมือนกัน
เดี๋ยวกูขอเพจมึงก่อน
คือโบจะโบไม่ได้นี่โบขอแถลงข่าวคือโบอะช่วงเนี้ยโบโบมีชีวิตอะโบอยากซื้ออะไรโบก็ซื้อเลย
อืม
เพราะว่าโบคิดว่าโบไม่ได้อยู่นานเข้าใจปะชีวิตมนุษย์มันเกิดมาแป๊บเดียวเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นเรามีเงินอะไรถ้าเราไม่ได้ใช้มันก็จบถูกปะล่ะ
ใช่ อ่ะงั้นแจ้ให้หมื่นหนึ่งแบบให้ตายใจเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไงแต่วันเกิดอยากทุ่มมากกว่า
ก็ได้แล้วแต่
ก็ใช้เอาไปเลยสองสองแสน
อันนี้ครับคุ้มคุ้มคนเดียวเปล่า <laughs> คือแม่ไม่เท่าไหร่แล้วไอ้นี่เริ่มร้อนตัวแล้ว
วันนี้เนี่ยเป็นการประชุมเรื่องของขวัญกันแล้วก็แผนการที่เราจะไปใช้กันในวันนั้นไม่ได้ทำเป็นเป็นอย่างนี้เราจะคิดแล้วเราจะแบบไปจอดแบบแถวๆป่าหรือว่าแถวๆภูเขาพื้นที่โล่งๆอะไรเงี้ยทำเป็นแบบว่าจอดรถอยู่ใช่ป่ะแล้วถ่ายถ่ายเช้านี้เสร็จปุ๊บจะให้ทุกคนออกมายืนถ่ายรูปพอยืนถ่ายรูปเสร็จปุ๊บให้เฮียเริ่มก่อนเริ่มจากสุขภาพก่อนสมุนไพร
เออ
แล้วโบเป็นเทคโนโลยีแล้วเจ๊เป็นเงินเงินทองอะไรเงี้ยโอเคป่ะเฮ้ยโทรหาเฮียก่อนนี่เดี๋ยวโทรหาเฮียเลยว่าเฮียให้อะไร
เออโอเค
ฮัลโหล
ว่า
เข้าไปในบ้านนี้เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน
ฮะ
เข้าไปในบ้านนี้
ตอนนี้นะ
เออบ้านเฮียเฮียบิวกำลังประชุมของขวัญกับโบอยู่นะ
ของขวัญอ๋อว่าไง
คือโบจะซื้อโทรศัพท์ให้แม่บิวบิวบิวก็เลยคิดว่าแล้วเฮียซื้ออะไรสมุนไพรฮะ
เฮียซื้อสมุนไพรแล้วก็ให้เงินสด
เออคือบิวอะวางแผนกับโบบอกว่าจะให้ของขวัญนะเป็นห่อเดียวกันหมดเลยใส่กล่องไปรษณีย์
หมายถึงว่าให้ให้อัดลงไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีละคน
คนละกลอง
บิวจะไปจอดแบบแกล้งให้เป็นถ่ายเช้านี้ใช่ป่ะแล้วบิวก็จะแบบว่าตั้งกล้องไว้แบบว่าเอ้ยมาถ่ายรูปรวมกันอะไรเงี้ยพอถ่ายไปประมาณห้ารูปก็เฮียก่อนเริ่มคนแรกเป็นพี่คนโตเฮียก็แบบว่านี่ของขวัญแต่บิวอยากให้ยืนเรียงแบบเหมือนมอบอะแบบของขวัญอะไรเงี้ยพออีวัดมอบก็ให้แม่แกะเลยแกะแล้วก็เดินไปข้างหลังแล้วเสร็จปุ๊บไม่มึงออกไปก่อนก็ได้นะ
มันรีบไง
ไม่แล้วเสร็จปุ๊บก็เป็นก็เป็นโบเสร็จปุ๊บเป็นโบก็เป็นโบใช่เสร็จปุ๊บแล้วก็ต่อไปก็เป็นบิวแล้วก็ธนินนะ
อ่า
เออโอเคตามนั้นนะ
เมื่อกี้คุยกับเขาเมื่อกี้เฮียถามเขาแล้วเฮียถามเขาว่าวันแม่มีอะไรกันบ้างรู้ป่ะเนี่ย
ไม่ อ่า
เขาบอกว่ารู้อะไรเองก็ไปคุยกันดิพี่น้องกันอะไรเงี้ย เฮียก็เฮียก็บอกว่าเอ้าแล้วบิวโบไม่ได้พาไปไหนเลยเหรอไม่มีอะไรเหลือมันไม่ได้คุยกับบ้านนะบอกว่าเอ้าแล้วมันก็ต้องไปคุยกันนี่นี่บูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อคือตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่กัน
อ่า แล้วเขาว่าปะเขาว่า
เขาก็ด่าดิเมื่อกี้
อ่าโอเคตามนั้นทุกคนเจอกันนะวันนั้นสิบสองตีสี่เจอกัน
โอเคเจอกัน โอเค
โอ้ยแกต้องชอบแน่ๆเลยเนาะแกต้องดีใจแน่ๆเลยปีนี้มันฟูอะลูกๆแกแบบไป
ก็ใช่คือแบบ ไม่ใช่อยากอยากให้แกรู้สึกภูมิใจว่าแบบอุ้ยลูกๆโตหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นอะไม่ได้มีอะไรมากหรอกแม่เราอะเดี๋ยวกูถ่ายสตูดิโอ
อืมใช่ มึงว่ามาจะจับโปกูได้ปะรถบ้านมา
ไม่เจ๊อย่าพูดเยอะเอาจริงเจ๊ชอบพูดเยอะ
ไม่ เออไม่พูดแล้วเนาะไม่แต่เดี๋ยวให้รถมาจอดที่นี่
เออไม่ต้องพูดเลยโบนิ่งๆไปเลยเรื่องทองอะโบก็นิ่งๆไว้
<laughs> นิ่งๆไว้ โอ้
มาก็ไม่รู้
โอเคโอเคเจอกันทุกคนวันนั้นนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
บายบาย
บาย สี่วัน ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะวางแผนนะคะกับน้องกี้ในการที่ว่าเราจะมอบของนะคะจากที่ว่าคิดวิธีมาต่างๆนานาแต่ว่าตอนนี้เราได้คิดแผนใหม่ก็คือนี่อุปกรณ์เรามีซองน้ำตาลแล้วเดี๋ยวบิวอ่ะจะทำเป็นเหมือนเงินปลอมใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ใส่ดิน ใส่ดินมันเป็นมัดๆแล้วก็ให้ทุกคนแบบว้าวแบบอุ้ยปีนี้เจ้มันทุ่ม น้องทำให้มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากสี่เหลี่ยมเอาแบบสักสองก้อน หนาๆแล้วอยู่ในนี้ เออแล้วก็ยัดลงไปแล้วแบบเอาเชือกมัดแบบเอาให้เหมือนเงินเลยนะ แล้วพอแม่ล้วงไปปุ๊บแม่ก็จะแบบไอ้บิวนี่มันดินอะไรเนี่ยแล้วเจ๊ก็จะหยิบโฉนดมาก็ที่ดินไงเออจบ <laughs> ตื่นเต้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะตะกี้
แม่แม่มาแม่มาเมื่อกี้สั่งสมุนไพรมายาสมุนไพรอ่ะที่เขาชอบกินอ่ะ
ที่ได้ของขวัญเขาใช่ไหม
เออเฮียกำลังอัดคลิปอยู่แล้วมีเขามากดออดปุ๊บแม่เดินไปเลย
เดินทำอะไร
เดี๋ยวจะไปรับของ นี่ก็เลยวิ่งไปเลยบอกแม่เดี๋ยวรับเอง
เฮ้ย
เลยหยิบมาแล้วบอกว่าอ๋อแม่ถ้าเกิดจะกินเนี่ยนะบอกนะพอดีสั่งยามันได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นยาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเออเราแถเก่งได้
ไม่เขาก็เหมือนนิ่งไปนิดนึงเหมือนประมาณว่าแบบ
เออเขาอึ้งเลยมัน
เหมือนแบบเอาไม่ใช่ให้เขาหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงเมื่อกี้เขาแบบนี่เฮียถือเข้าบ้านเขาแบบ
เพราะฉะนั้นแผนคือทำให้เขารู้สึกแย่เยอะ
ก็นี่ไงเมื่อกี้บอกไอ้โบแล้วไงเมื่อกี้บอกไอ้โบแล้วไง
เฮียมันเป็นตัวที่อยู่เฉยๆแม่ก็รู้สึกแย่ได้โอ้โห
โอ้ยมึงร้องไห้แล้วอ่ะบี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 มีอะไรให้มาปะทำอะไรให้มา
เออทำแล้วมีความสุขทำไป อยากแต่งเพลงไหมลูก
อาม่าบอกอาม่าอยากได้เงินบีบี
แต่งเค้กให้มา เอาเงินให้มามีเงินเปล่า
อาม่า
ทำงานอะพ่อให้เงินเปล่า พ่อให้เงินเราบ้างเปล่า
ไม่มีเลย
โอเค นี่รู้ไหมครับเดี๋ยวบอกอะไรให้ไหม
ซื้อเลยเหรอ ไม่ได้ออกไปไหนเลย
คนนี้เขาซื้อมือถือมาส่งพรุ่งนี้แล้วนะครับ
อ่า
ใช่
เพิ่งกดเลยไอ้นี่กดให้
iPhone หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
เพิ่งกดมาแก้ตอนพี่ออกไปอะ
เท่าไหร่
ใช่กดแล้วนะครับกดแล้วนะครับสี
เออ
ของ
ดำ
เอาสีดำสีดำ
ของเฮียเป็นยาสมุนไพรกับเงินสด
สมุนไพร เออโอเค
ไอ้
แล้วท่านินนะ
เออเราต้องมีเค้กด้วยเหรอ
ธนินไปเตรียมมานะ
อืมโอเค
ไม่ต้องเอาทองละเอาที่
ได้
เออว่ะ
แกชอบ
ก็เงินนั่นแหละ
เออเออ
ก็เงิน <laughs> ไม่เอาทองไม่เอาทองก็เงิน
ไม่แต่เฮียต้องไป
ก็เงินนั่นแหละ
แหละ
เปลี่ยนเบอร์
ก็เงิน
ส่วนบิวนะคะ
เพราะว่ามันสั่งโปร
ก็เงินแหละค่ะ
ไงจะใช้ดีแม็กไงจะให้แกเปลี่ยนค่ายไง
<laughs> ก็เงิน ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะพรุ่งนี้ อยากอัดคลิปก่อนที่เราจะเดินทางกันในพรุ่งนี้นะก็คือแบบว่าเราแบบทำเรื่องนี้กันมาแบบนานมากๆแล้วอะแล้ววันพรุ่งนี้มันจะเป็นวันที่เราได้บอกทุกคนแล้วอะแบบเราคิดเยอะมากเลยนะว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่า
ใช่
ทุกคนจะรู้สึกยังไง
อืม มันตื่นเต้นจนแบบหายตื่นเต้นไปช่วงหนึ่งแล้วอะแล้วพอใกล้ๆมันก็กลับมาตื่นเต้นอีกรอบ
ใช่ อืมเราเราไม่รู้ว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าเอาพูดตรงๆนะที่ตัดสินใจแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะสำหรับชีวิตอะแบบโหยซื้อที่ดินเลยนะ
คือมันเป็นแผนซ้อนแผนด้วยไง มันเลยตื่นเต้นไงคือคือเฮียโบพี่บุ๊กนี่คือแบบตายใจมากอะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะนั่นไง
แผน ใช่มันคือแผนซ้อนแผน ถ้าดูอยู่นะฉันวางแผนไว้หมดแล้ว เธอไม่ได้แอมฉันหรอกก็ฝากทุกคนติดตาม part ต่อไปของของ อี พี ซีรีส์นี้นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบตื่นเต้นมากแบบ
อืม
คือเขาจะได้รู้แล้วว่าว่าเราหายไปทำอะไร
อืม
นี่แล้วก็คือเสบียงทั้งหมดนะคะทุกคนที่เราจะนำไปในวันพรุ่งนี้นะคะคือเราไม่ลงจากรถเลยนะคะทุกคนอยู่บนรถบ้านอีกแน่นๆนี่อีกแน่นๆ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 โอ้โหแน่นมากเสบียงเสบียงฮัลโหลเสบียงและนี่นะคะทุกคนมันได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ
เขา
<laughs> วันนี้เจอกันนะ ตีสี่ เรารอดูนะว่า อี พี หน้าเราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จไหมแล้วทุกคนจะให้ความร่วมมือกับเราขนาดไหนและเราจะโป๊แตกไหม <laughs> ไปกันแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบาย